สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ คุณได้ 10 เหรียญนะคะ เขาได้ 5 เหรียญวันนี้นะคะ ตัวคุณนะจะประสบความสำเร็จดีนะคะ เรื่องการงานการเงินนะคะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ย ถ้าเคยมีปัญหาการปรับความเข้าใจกันได้ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรความสัมพันธ์ราบรื่นดีนะคะ แฟนได้ 5 เหรียญค่ะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ราบรื่นนะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ต่อให้มีอุปสรรคปัญหาก็พร้อมจะฝ่าฟันไปด้วยกันด้วยความเข้าใจ มีไพ่ Let go to issue แล้วก็ recovery อย่างที่บอกถ้าใครเคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้ วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ ที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ฟื้นฟูความรู้สึกดีๆ ที่เคยมีนะคะ คนโสดสนิทวันนี้คุณอาจจะได้เจอกับคนที่พร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณนะคะ ยังไงลองเปิดใจดูนะ